พลอยที่นี่เขาไม่มีที่ทิ้งขยะกันเหรอ
นั่นสิ
มันอยู่ตรงไหนอะเนี่ยเดินมาตั้งไกลแล้วยังไม่เห็นที่ทิ้งขยะเขาเลย ไหนลองไปถามคนแถวนี้ดูไหมลองถามพี่เขาก็ได้ ไป เฮ้ยนั่นไงพี่เราลองไปถามพี่เขาไหม
ไปสิ พี่คะขอโทษนะคะไม่ทราบว่าที่นี่ถังขยะอยู่ตรงไหนบ้างเหรอคะ
อันนี้เป็นเด็กเพิ่งเข้ามาใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพวกพี่จะพาไปดูนะว่าที่ทิ้งขยะมันมีตรงไหนบ้างแต่ละจุดเนาะแล้วก็ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะว่ามันมีตรงไหนบ้าง
ขอบคุณค่ะพี่
และสำหรับที่ทิ้งขยะจุดแรกนะคะ ก็คือหน้าอาคารเรียน2นะคะ มีถังขยะแล้วก็มีจุดให้แยกขวดน้ำลังกระดาษนะคะและสำหรับจุดที่2นะคะ เราจะขยับเข้ามาในหอพักนะคะ ซึ่งจุดนี้จะเป็นที่ทิ้งขยะของหอลูกกวาดนะคะ ก็จะมีถังขยะเยอะแยะมากมายเอาไว้รองรับนักศึกษาจากหอชมพูใหม่นะคะ แล้วก็มีที่ทิ้งขยะสำหรับเศษอาหารด้วยนะคะสำหรับจุดที่3นะคะจะเป็นจุดข้างหอพักสีชมพูนะคะ ก็ไว้สำหรับทิ้งขวดน้ำนะคะ หรือว่าขวดกระป๋องขวดแก้วต่างๆ ที่พวกเราทานแล้วนะคะ ก็สามารถนำมาทิ้งไว้ที่จุดนี้ได้ค่ะ และจุดที่4นะคะก็คือจุดที่ทิ้งขยะติดเชื้อนะคะ ที่เราใช้กันเป็นประจำเลยก็คือแมสและ ATK ที่เราใช้แล้วนะคะ เพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อโรคค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังอำนวยความสะดวกนะคะ จัดที่ทิ้งขวดน้ำหรือว่าขวดน้ำดื่มต่างๆ เอาไว้ให้ด้วยค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะก็คือโรงขยะใหญ่นะคะ ซึ่งเราจะรวบรวมขยะจากจุดต่างๆนำมาไว้ที่นี่ และจะมีพี่ๆจากเทศบาลนะคะ เข้ามาเก็บเพื่อนำไปจัดการเป็นขบวนการต่อไปค่ะ แต่ว่าพี่ไม่แน่ใจนะคะว่าน้องๆยังจำวิธีการแยกขยะกันได้อยู่หรือเปล่า ถ้าน้องๆจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปดูว่าที่นี่เขาแยกขยะกันยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปแยกขยะกันให้ถูกต้องนะคะ เราต้องมาทราบกันก่อนว่าขยะนั้นมีกี่ประเภท มี 4 ประเภทหลักๆ นั่นก็คือ ขยะทั่วไป ขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายค่ะ สำหรับเศษขยะใบไม้นะคะ เราก็จะนำมาทิ้งไว้ที่บริเวณด้านหลังอาคารหอพักสีชมพูของเราค่ะสำหรับเศษอาหารนะคะ เราสามารถนำมาทิ้งได้นะคะ ที่ด้านหลังหอลูกกวาดนะคะ แล้วก็บริเวณโรงอาหารของวิทยาลัยค่ะสำหรับขวดน้ำดื่มต่างๆนะคะ เราสามารถทิ้งได้นะคะ ทั้งหน้าอาคารเรียน2 ข้างๆอาคารคสร7ชั้น หรือว่าจะเป็นข้างๆอาคารหอพักสีชมพูค่ะ ก่อนที่เราจะทิ้งนะคะ เราต้องเทน้ำออกให้เรียบร้อย และถ้าเป็นขวดพลาสติก เราก็ต้องบิดให้เรียบร้อยก่อนที่จะทิ้งนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทิ้งค่ะ แต่ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะเก็บขวดไว้เพื่อนำไปขายเป็นค่าขนม ก็สามารถนำมาขายได้ที่ธนาคารขยะของวิทยาลัย ซึ่งเปิดทุกวันจันทร์เวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะ และสุดท้ายนะคะก็คือขยะติดเชื้อนะคะ โดยเฉพาะแมสนะคะที่เราใช้เป็นประจำทุกวัน ก่อนที่น้องๆจะนำมาทิ้งนะคะ ก็ต้องม้วนเก็บแมสแล้วก็ เก็บใส่ถุงพลาสติกหรือถุงอะไรก็ได้ค่ะให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะนำมาทิ้งในถังขยะติดเชื้อนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆนะคะ ที่ช่วยแนะนำสถานที่ทิ้งขยะให้กับพวกหนูค่ะ
แล้วก็สอนวิธีการแยกขยะให้กับพวกหนูอีกนะคะ
โอเคไม่เป็นไรพี่ก็หวังว่าพวกเราจะทิ้งขยะกันถูกวิธีเนาะจะได้ช่วยกันรักษาความสะอาดของวิทยาลัยเราด้วยนะจะได้สะอาดน่าอยู่เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย